สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับก็มีคำถามจากคลิปวิดีโอใน YouTube นะฮะในหัวข้อหุ่นยนต์นักบัญชี Yellow ตัวที่2นะครับ เขาเข้ามาถามอย่างนี้ครับ อาจารย์คะอยากทราบว่าถ้าเราขายพระเครื่องวัตถุมงคล แล้วมีรายได้เกิน 1.8 ล้านต่อปีต้องเสียภาษีไหมคะ คือไอ้คลิปหุ่นยนต์ Yellow เนี่ยมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ Yellow กำลังสร้างขึ้นมาสำหรับช่วยงานบัญชีให้มันง่ายขึ้นนะแต่ว่าสิ่งที่เขามาถามเนี่ยมาถามเรื่องภาษีเลยในคลิปนี้เพราะอาจจะเห็นว่าเราพูดเรื่องภาษีบ่อยๆอ่ะอาจารย์เจี๊ยบขายพระเครื่องนี่ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มไหม
ไม่ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ถ้าเกิดคุณมีรายได้ต่อปีเกิน 1,800,000 บาทนะคะ ก็ต้องอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะอาจารย์
แปลว่าภาษีตัวแรกเลยที่คุณจะต้องเสียคือภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วถ้ารายได้คุณทะลุ1.8 ล้านคุณต้องไปจดภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
และมีภาษีอื่นอีกไหมที่เขาจะต้องเสียอีก
ก็ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดานะคะ ก็จะเสียเงินภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยค่ะอาจารย์
ยื่นภงดอะไรครับ
พงด90ค่ะ
ครับภงด90สิ้นปี
ใช่ค่ะอาจารย์
ภงด 94ยื่นไหม
ยื่นค่ะพงด94ก็คือยื่นเสียภาษีกลางปีของทุกๆปีค่ะอาจารย์
โอเคนะฮะถ้าเกิดคุณเป็นบุคคลธรรมดาแต่ถ้าเกิดเขาเป็นนิติบุคคลนะหรือผมคิดว่าเขาไม่เป็นหรอกนิติบุคคล
น่าจะยังไม่เป็นนิติบุคคลค่ะอาจารย์ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นนิติบุคคลนะคะ คุณก็ยื่นเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลเหมือนกัน นอกจากภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ คือถ้าคุณเป็นบุคคลธรรมดา คุณก็เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ถ้าคุณเป็นนิติบุคคล คุณก็เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ
ก็คือยื่นภงด51กลางปีแล้วก็ยื่นภงด50สิ้นปีนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าผมขอสรุปเลยแล้วกันที่เขาถามมาผมเชื่อว่าคุณยังเป็นบุคคลธรรมดาอยู่เพราะส่วนใหญ่แล้วขายพระเครื่องเป็นบุคคลธรรมดาแล้วกัน
อืม
แล้วก็ถ้ารายได้1.8 ล้านถึงแน่นอนพระองค์หนึ่งคุณขายสมเด็จไปก็หลักล้านแล้วดังนั้นสรุปก็คือ ถ้าเกิดคุณขายพระถึง1.8 ล้านแล้วดังนั้นต้องอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มและก็เสียภาษีเงินได้ในรูปแบบของบุคคลธรรมดาด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ โอ้โห วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะอาจารย์